สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับปัดฝุ่นเรื่องเล่า และนี่คือเรื่องราวสุดแปลกที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจ ฝากกด Subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจก่อนจะชมคลิปนะคะ
สวัสดีค่ะ ตั้งแต่ครั้งดึกดำบรรพ์หลังสงคราม ฝ่ายแพ้จะตกเป็นเชลยกลายเป็นทาส ระหว่างศตวรรษที่ 17 ถึง 19 เกิดการค้าทาสเคลื่อนย้ายถิ่นฐานคนบนโลกในดินแดนยุโรปและอเมริกา มนุษย์นั้นกลายเป็นสินค้าขายดีทำเงินมหาศาล ถูกปฏิบัติไม่ต่างจากสัตว์ ธุรกิจค้าทาสบูมสุดๆ และต่อเนื่องยาวนานกว่า 400 ปี แม้ในยุคปัจจุบันที่บอกเลิกทาสไปแล้ว ความจริงยังคงมีอยู่ Human Trafficking หรือการค้ามนุษย์ก็คือการค้าทาสยุคใหม่ดีๆนี่เองค่ะ และต้องบอกว่าการค้ามนุษย์จัดเป็นอุตสาหกรรมที่เติบโตไวที่สุดในโลกก็ว่าได้ เกิดรายได้มากกว่า 150,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ข้อมูลของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและกรมสอบสวนคดีพิเศษ พบเหยื่อถูกล่อลวง และอาชญากรสูงเพิ่มขึ้นทุกๆปี หน่วยงาน AAI หรือทูตสายการบินนานาชาติ จึงเปิดอบรมเจ้าหน้าที่ต้อนรับผู้โดยสารบนเครื่องบินในปี 2009 ค่ะ ในเที่ยวบินของสายการบิน Alaska Airlines จากซีแอตเทิลมุ่งตรงไปยังซานฟรานซิสโกในปี 2010 ขณะที่เชเรียเฟรดริก พนักงานต้อนรับของสายการบินกำลังทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยในห้องโดยสาร เธอสังเกตเห็นผู้โดยสารคู่หนึ่งที่นั่งอยู่แถวที่ 10 โดยเฉพาะเด็กสาววัยรุ่นที่นั่งติดริมหน้าต่าง ดูจากรูปร่างหน้าตาน่าจะประมาณอายุราวๆ 14-15 ปี ไม่สบตาและตอบคำถาม มีอาการเกร็งหายใจถี่ๆ ผู้ชายที่โดยสารมาด้วยกันมีอายุมากกว่าเธอหลายปี แต่งตัวดีดูภูมิฐาน จะชิงตอบและพูดขึ้นก่อนเสมอ เวลาที่เธอถามคำถาม มีบางอย่างบอกเชเรียถึงความผิดปกติ เธอออกอุบายชี้นำให้เด็กผู้หญิงลุกไปเข้าห้องน้ำ โชคดีที่เธอยอมทำตาม เมื่อเข้าไปในห้องน้ำ เด็กผู้หญิงเห็นกระดาษโน้ตแปะอยู่ที่กระจก ถามว่าโอเคไหม เด็กสาวเขียนตอบกลับไปว่าเธอต้องการความช่วยเหลือ เชเรียที่ผ่านการอบรมจาก AAI ได้รายงานให้นักบินทราบ จากนั้นเมื่อเครื่องลงจอด ตำรวจรอดักอยู่ที่อาคารได้รวบตัวคนร้ายรายนี้ได้สำเร็จ เชเรียเป็นฮีโร่ที่ save เด็กผู้หญิงให้กลับไปใช้ชีวิตปกติ พ้นจากเงื้อมือพวกค้ามนุษย์ ในปี 2017 เรื่องราวของเชเรียเฟรดริกถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นเรื่องกุขึ้นมาเพื่อสร้างภาพลักษณ์และเป็น part หนึ่งในแคมเปญของ AAI รณรงค์การต่อต้านการค้ามนุษย์ เนื่องจากเหตุการณ์ที่พูดถึงเมื่อ 6 ปีที่แล้วขาดหลักฐานที่ชัดเจน ไม่มีทั้งข้อมูลของตัวอาชญากรและเหยื่อว่าเป็นใครมาจากไหน เกิดอะไรขึ้นก่อนจะลงเอยด้วยกับดักของพนักงานต้อนรับสายการบิน阿拉สก้าและทำไมถึงไม่มีใครตามสาว เพิ่งจะมาเปิดเอาเมื่อในปี 2017 นี่เอง มีความเป็นไปได้ว่าความเอาใจใส่ในปัญหาและรูปแบบการค้ามนุษย์ได้รับความสำคัญมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เป็นแรงผลักดันให้หน่วยงาน AAI และ IATA หรือสมาคมขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศ ร่วมกันพัฒนาบุคลากรที่ทำงานเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับแหล่งหรือสถานที่ที่มีอาชญากรรม เช่นที่พักและอุตสาหกรรมขนส่ง ให้มีความรู้และรับมือได้ โดยให้โฟกัสเป็นจุดๆไป เช่น ให้สังเกตเหยื่อนั้นมักจะมีอาการผิดปกติ สับสนจากการถูกล่วงละเมิดล่อลวงมา หรือมีอาการแพนิค อาการหวาดระแวงขี้อาย หรือหงอไม่ยอมสบตา ปฏิเสธอาหาร น้ำ การนอนหลับ หรือการดูแลรักษาทางการแพทย์ ไม่ตอบคำถามเอง มีคนอื่นพูดแทน หรือดูเหมือนถูกควบคุมอยู่ เดินทางมากับผู้อื่นที่ไม่ใช่ผู้ปกครองโดยตรง ไม่มีข้อมูลรายละเอียดอะไรเลยถึงสถานที่ที่จะไปและคนที่จะไปพบทำงานด้วย เป็น awareness ที่เป็นสื่อออกมาในรูปของพนักงานต้อนรับของสายการบิน Alaska Airlines ให้ความช่วยเหลือจากผู้ค้าทาสยุคใหม่ที่เกิดขึ้นในปี 2011 จึงเท็จยังไงยังไม่มีข้อมูลยืนยัน หากมีใครมีข้อมูลเพิ่มเติม ช่วยคอมเมนต์แชร์ข้อมูลแบ่งปันกันมาได้นะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปัดฝุ่นเรื่องเล่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ